ครับวันนี้จะมาแนะนำการ flash ROM ศูนย์ของมือถือ Samsung A ห้าสาม ห้า จี กัน ในการ flash firmware เนี่ยเราจะต้องหาเฟิร์มแวร์ที่ตรงรุ่นนะครับกับโมเดลของเครื่องนะ วิธีการเช็คทำยังไง เราจะต้องเข้าโหมด Recovery นะครับ ดูหมายเลขโมเดลก่อน วิธีการคือให้เสียบกับคอมนะครับ เอามือถือเสียบกับคอมแล้วกดเพิ่มเสียงกับเปิดแช่พร้อมกัน มือถือรุ่นใหม่ถ้าเราไม่เสียบกับคอมมันจะกดเข้าโหมด Recovery ไม่ได้นะครับ อ่า แต่ถ้ามือถือรุ่นเก่าอาจจะ Android สิบ ลงไปอย่างเงี้ย พวกเนี้ยกดกดโดยไม่ต้องเสียบกับคอมได้ แต่ถ้ามือถือรุ่นใหม่นะครับ ถ้าเราไม่เสียบเนี่ย กดยังไงก็ไม่ได้ครับ กดทั้งวันก็ไม่เข้า หลังจากเราทำการเสียบสายกดเพิ่มเสียงกับเปิดแช่ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยมือถือก็จะเด้งเข้าโหมด Recovery ทีนี้หมายเลขโมเดลของเครื่องดูตรงไหนดูตรงนี้นะครับ นี่ เช่นตัวเนี้ย เอ ห้า สาม หก บี เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส เจ็ด ซี ดับเบิลยู จี สอง เนี่ยครับ ให้นำหมายเลขตัวนี้นะครับ ไปทำการค้นหาเฟิร์มแวร์ใน Google นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีเว็บที่คอย support นะครับ หรือให้เราสามารถดาวน์โหลดได้อ่ะหลังจากเราเข้าตัวนี้ก็ทำการปิดเครื่องเลยนะครับ ปิดเครื่องให้เรียบร้อย ถ้ามันเครื่องไม่ปิดก็กดลดเสียงกับเปิดแช่จนดับนะ ถ้ามันเสียบกับคอมอยู่ก็จะขึ้นชาร์จแบบนี้ โอเค ปล่อยมันไว้เลยทีนี้ ต่อไปเราจะไปทำการหาเฟิร์มแวร์เพื่อทำการมาแฟลชเครื่องนี้นะครับ วิธีการทำยังไงก็เข้าที่ Google เลย พอเข้า Google แล้วนะครับ ให้นำหมายเลขโมเดลที่เราดูเมื่อสักครู่นี้มากดค้นหานะครับเนี่ยจะเห็นว่าเว็บแรกโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไป จากนั้นนะครับ เขาจะมีลิงก์ให้เราทำการดาวน์โหลดเนี่ย จะมีลิงก์ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการเลือกตัวลิงก์แถบสีน้ำเงินนะครับ download on browser ตัวนี้อ่า จากนั้นนะครับ ตัวเว็บก็จะทำการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ให้เรานะครับ ซึ่งเฟิร์มแวร์ตัวนี้ไม่มีรหัสนะครับ โหลดมาก็ทำการแตกไฟล์ได้เลย มันก็จะใช้เวลาขึ้นอยู่กับเน็ตเรานะ ถ้าเน็ตแรงนะเช่นของผมเนี่ยมันเน็ตหนึ่งพันนะครับหนึ่งพันเมก ความเร็วในการดาวน์โหลดก็ประมาณนี้นะครับ ขนาดไฟล์ก็ประมาณหกจิกกว่านะ เนี่ยจะสังเกตว่า หกจุดห้า จิกข้างหลังมันเห็นไหมที่มันกำลังวิ่งอยู่ตรงกลางนะครับ การโหลดตัวนี้ก็ใช้เวลาประมาณสักสิบกว่านาที แต่ถ้าเครื่องเราเน็ตไม่แรงนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ก็ปล่อยให้มันโหลดจนเสร็จอะนะครับ ทีนี้ในการแฟลชนะครับ หลังจากเราโหลดเสร็จทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตอนแฟลชเลยนะครับ เราจะต้องเข้าโหมด odin ของมือถือนะครับ วิธีการเข้าโหมด odin ทำยังไงอ่ามาดูกันนะครับ วิธีการเข้าโหมด odin ให้เราทำการถอดสายออกนะครับ กดเพิ่มเสียงลดเสียงแช่ไว้นะครับ ทั้งสองปุ่มเลยอ่ามือถือ Samsung รุ่นใหม่เข้าโหมด odin ให้กดแบบนี้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงแช่ไว้ จากนั้นเสียบกับคอมครับ มันจะเข้าโหมดหน้านี้แล้วก็กดเพิ่มเสียงหนึ่งครั้ง จะเห็นรายละเอียดของเครื่องทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีลูกศรสีขาว เห็นไหมครับ ตรงกลางอ่ะ ลูกศรสีน้ำเงินแล้วก็ขอบสีขาวน่ะ โชว์แบบนี้ ก็คือตอนนี้มันพร้อมสำหรับการที่จะแฟลชแล้วนะครับ จากนั้นให้เรามาที่โปรแกรมที่จะใช้แฟลชครับ โปรแกรม odin โปรแกรม odin ตัวนี้เราสามารถโหลดได้ฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ อ่า ทีนี้หลังจากเราเปิดโปรแกรม odin เนี่ย เช็คว่าโปรแกรมเนี่ยมันมองเห็นมือถือหรือยังนะครับ ให้เราไปที่ driver นะครับ เช็คดูนะครับ อ่า ตัว driver จะต้องขึ้นลักษณะโชว์โมเด็มขึ้นมานะครับ เนี่ยตัวนี้นี่ ถ้าขึ้นแบบนี้จะเห็นว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะมีแถบสีตัวนี้ขึ้นมาแล้ว ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเจอแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการดึงไฟล์เข้าทีนี้ หลังจากเราได้ไฟล์มานะครับ ที่โหลดมาก็ทำการแตกไฟล์ซะนะครับ แตกไฟล์นะครับ จากนั้นเราจะเห็นว่าจะมีอยู่ทั้งหมดห้าไฟล์ด้วยกัน แต่ว่าเราใช้จริงอยู่สี่ไฟล์นะครับ เลือกเข้า อ่า บี แอล ก็ บี แอล เอ พี ก็ เอ พี นะ ซี พี ก็ ซี พี ซี เอส ซี ก็ ซี เอส ซี ตามช่องของมันนะตัว เอ พี นี่จะดึงไฟล์เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นไฟล์หลักนะ มันอาจจะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งนาทีในการดึงเข้า แต่ตอนนี้ผมตัดมันก็เลยเร็ว อ่า ซี พี ก็เลือก ซี พี นะครับ ตามนี้ ส่วน ซี เอส ซี มันมีอยู่สองตัวนะ ซี เอส ซี กับ ซี เอส ซี Home ให้เลือก ซี เอส ซี ธรรมดาก่อน ถ้าไม่ได้ค่อยเลือก ซี เอส ซี Home อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากเราเลือกได้ทั้งสี่ช่องเสร็จเรียบร้อยก็ทำการสั่งสตาร์ทเลยครับทีนี้ ปั๊บเข้าไป อ่า นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ flash firmware นะครับ หรือลงเฟิร์มแวร์หรือลง ROM ศูนย์ใหม่ของเครื่องให้เลยนะครับ อันนี้คือการ flash ROM ศูนย์นะนะครับ ถ้าของใคร fail นะครับ มันก็จะขึ้นสีแดงขึ้นมาเลย แต่ตัวนี้เราหาเฟิร์มแวร์ที่มันตรงรุ่นกับรุ่นโมเดลเป๊ะเลย มันจะไม่ fail นะครับ มันจะผ่านฉลุยเลย แต่ถ้าเราไปหาเฉพาะชื่อรุ่น เช่นตัวนี้ เอ ห้า สาม ห้า จี อย่างเงี้ย หมายเลขโมเดลมันมีเยอะนะครับ เนื่องจากว่ามือถือมันมีหลายประเทศที่เขาวางจำหน่าย มันจะต้องลงเฟิร์มแวร์ที่ตรงกับอ่าโซนภูมิภาคของของเครื่องอ่ะ มันถึงจะผ่านนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปหาเฟิร์มแวร์ เช่น เอ ห้า สาม ห้า จี เอาตัวไหนมาลงก็ได้ไม่ได้นะ อ่า มีบางท่านถามว่าถ้ามือถือเราเป็นมือถือไทย แต่ซื้อเครื่องมาจากต่างประเทศเนี่ย เราเอามาลงเป็นเฟิร์มแวร์ไทยได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่าระบบเขาล็อกไว้เลยนะครับ ระบบเขาล็อกไว้ ยกเว้นว่าเราจะ root เครื่อง แล้วลง flash firmware ROM เอานะครับ อันนั้นก็จะได้นะครับ แต่ว่าเครื่องจะต้องเข้าใช้งานได้ไปเปิดโหมด ยู เอส บี debug นะครับ ไปเปิดแก้ไขข้อบกพร่อง ยู เอส บี อ่ะ ให้เราทำการ root เครื่องแล้วก็ flash firmware ได้ มันถึงจะทำแบบนั้นได้นะครับ ถ้าเครื่องยังเข้าใช้งานไม่ได้เนี่ย จะลงลง ROM ไม่ได้นะ เพราะว่าเราเปิดโหมดนั้นไม่ได้นะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็รอให้โปรแกรมมันแฟลชไปเรื่อยๆ จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะว่าไฟล์มันหกกิกกว่าเนาะ ตัวนี้ผมรีคลิปนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่าจะเร็วหน่อยนะครับ ปกติถ้าทิ้งไว้ก็ประมาณสักอาจจะ สามถึงห้า นาทีขณะช่วงที่มันแฟลชเนี่ยครับ ก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆเลย โอเค ตอนนี้มันก็วิ่งไปเรื่อยๆ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ ถ้าท่านอยากได้เฟิร์มแวร์ตัวไหนหาไม่เจอก็ขอได้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะวางไปหาเฟิร์มแวร์ให้ แล้วก็จะมาวางลิงก์ให้ เราก็จะได้โหลดลิงก์ตรง โอเคนะครับอ่าตอนนี้เสร็จแล้ว สังเกตนะครับ มันจะขึ้นว่า pass ที่โปรแกรม หลังจากที่มัน flash firmware เสร็จ มันก็จะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะ มันจะบูตนานหน่อยนะครับ มันจะเหมือนเครื่องที่เราสั่งคืนค่าโรงงานเลย เพราะว่ามันกำลังเซตค่าระบบนะ ขั้นตอนนี้เราก็รอนะครับ รอไปเรื่อยๆ ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆในช่องสอนออนไลน์ตอนนี้ประมาณสัก น่าจะไม่ต่ำกว่า สามพัน คลิปแล้วนะครับ ที่ลงไว้ เป็นความรู้ล้วนๆเลย อ่า ไม่ต้องไปเสียเงินเรียนนะครับ สามารถเรียนได้ฟรี ก็ดูคลิปเป็นแนวทาง เพราะว่าในคลิปแต่ละคลิปเนี่ยผมทำละเอียดอยู่นะครับ ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือถ้าเราติดปัญหาเกี่ยวกับพวกล้างเครื่องแล้วติด Gmail พวกนี้ก็สามารถทักออนไลน์มา ทักมาแล้วก็ปลดออนไลน์ได้นะ ถ้าเรามีคอมหรือโน้ตบุ๊กนะครับ ก็จะปลดให้ในราคากันเอง เพราะว่าในการปลดเนี่ยนะครับ โปรแกรมที่ใช้ปลดเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายนะ ไม่ใช่ว่าเราโหลดมาได้ฟรีจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เราต้องมีการเช่า user จากเซิร์ฟเวอร์เขาเพื่อมาใช้งานนะครับ แล้วก็การออนไลน์เช่น Unlock Tool เนี่ย ตอนนี้ หก ชั่วโมงนะครับ มันถึงจะย้ายเครื่องเพื่อทำการรันในเครื่องอื่นเพื่อทำการปลดได้นะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็รอรอมือถือขึ้นมานะครับ รอสักครู่ตอนนี้ หลังจากขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็ต้องมีการเซตค่าเครื่องใหม่นะ ตัวนี้ผมจะไม่ได้เซตค่าเครื่องใหม่ให้ดูนะครับ ก็หลังจากมันขึ้นมาแล้วก็ทำการกดเล็กๆไปเรื่อยๆนะครับ กดถัดไปถัดไป ถ้ามันให้เชื่อมเน็ตเราก็เชื่อมไป ถ้ามันให้ยืนยันเมลเดิมหรือรหัสเดิมแล้วก็ยืนยันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องตัวเองมันน่าจะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ยกเว้นว่าเครื่องนั้นอาจจะเป็นเครื่องขโมยมา หรือเครื่องอ่าซื้อแล้วร้านเขาใส่ให้อะไรประมาณนี้ตัวเองจำไม่ได้ แต่ที่จริงรหัสล็อกหน้าจอน่าจะจำได้นะนะครับ แต่การ flash firmware ตัวนี้จะแก้ปัญหาในเครื่องที่มันติดปัญหา เช่น ระบบล่มอะไรพวกนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้มือถือก็บูตขึ้นมาแล้ว จากนั้นเราก็ดำเนินการเลยครับ ทีนี้ทำการเซตค่าเครื่องใหม่นะครับ ตามที่เราต้องการได้เลย โอเคครับ เอาไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ